สวัสดีค่ะ คลิปนี้อ้อยจะมาสอนการทำผ้าถุงแบบนี้นะคะผ้าถุงตัวนี้ตอนแรกอ่ะมันเป็นผ้าถุงผืนยาวๆค่ะ และลูกค้าเขาไม่อยากใส่แบบนั้น เพราะว่าคือมันเป็นผ้าถุงที่ป้ายเปิดตลอดนะคะ ใส่แล้วมันไม่กระชับเหมือนสำเร็จรูปที่มันมีซิปข้างอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าซิปข้างนะคะ ก็คือมาใส่ซิปใส่อะไรข้างเนี่ยค่ะ เนี่ยในคลิปนี้ก็จะมีสอนการสอนว่าเราควรล็อกเก็ตแบบไหน และควรทำแบบไหนขั้นตอนแบบไหนก่อนที่จะไปวางตัดได้ค่ะ แล้วก็ในคลิปนี้ก็จะมีการสอนการแก้ pattern ด้วยนะ อย่าง pattern ตัวเนี้ยลูกค้าเขาเอวเดิม 30 ค่ะ แต่ว่าเขาอ้วนขึ้นเขาก็เลยเอาเป็นเอว 31 ครึ่ง เพียงแต่ช่วงสะโพกเนี่ยเท่าเดิมค่ะ ในคลิปนี้อ้อมก็จะมีสอนการขีด pattern ว่าถ้าเราขีด pattern ออกเนี่ยเราควรขีดแบบไหนและแต่ง pattern แบบไรอย่างไรนะคะ ในคลิปนี้ก็จะมีสอนการวางผ้าค่ะ วางผ้าตัดผ้าถุงป้ายเปิดแบบนี้นะคะ แล้วก็ส่วนสำหรับการเย็บไม่มีนะคะ ว่าเย็บอย่างไร เพราะว่าอ้อยเคยสอนหลายคลิปแล้วเนาะก็สรุปว่าในคลิปนี้ก็มีการสอนการขีด pattern แล้วก็วางตัดผ้าถุงตัวนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็ควรตัดแบบไหนที่จะกันขอบไว้ทำขอบอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าผ้าเนี่ยตัวในเนี่ยเราก็จะใช้เป็นผ้าอื่นไปค่ะ เพราะว่าผ้าเขาน้อยเนาะเนี่ยมันป้ายทบได้ไม่ถึงข้างค่ะ ก็จะอยู่ที่ประมาณเก็บเนี่ย เลยเก็บมานิดหน่อย ก็มาดูขั้นตอนการทำได้เลยจ้า เนี่ยค่ะ ก็ผ้าถุงตัวนี้นะคะ ก็เป็นแบบนี้นะคะ คือลูกค้าซื้อมา แล้วทีนี้เขาเรียกว่าผ้าถุงป้ายเปิดตลอดค่ะ แบบนี้นะ เนี่ยทีนี้พอเขาใส่แล้วเขาไม่ชอบ เขาบอกว่ามันใส่แล้วมันไม่พอดีอะค่ะผ้าถุงที่เราไปซื้ออย่างเงี้ยเวลาใส่แล้วเอวมันจะบานไงเขาก็เลยว่าเคยตัดกับอ้อยไปเป็นผ้าถุงสำเร็จรูปนะคะ ก็คือเป็นซิปข้าง ก็ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าทำไงดีอะบอกไม่เป็นไร ถ้าเกิดว่าพี่เนี่ยนะเดี๋ยวอ้อยล็อกให้ก็คือ เราก็ต้องล็อกเกตออกมาให้หมดเลยนะขอบเคิบอะไรที่เขาทำเนี่ย คือเท่ากับว่าเราเลาะให้เป็นผ้าชิ้นใหม่เลยค่ะ ชายเชยอะไรที่เขาเนี่ยเย็บไว้เงี้ยมันไม่สวยไงเราต้องเลาะหมดเลยนะคะเนี่ยเลาะออกมาเลย แล้วก็ไปรีดที่เรียบร้อยค่ะ ข้อดีของการทำอย่างเงี้ยก็ดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องมาอัดกาวเขามีกาวของเขาอยู่แล้วค่ะนี่เป็นแบบนี้นะคะ เราก็เลาะออกมาแล้วก็รีดให้เรียบร้อยนะคะ และในคลิปนี้อ้อยจะมีสอนการปรับ pattern ค่ะเขามี pattern อยู่แล้ว คือเขาตัดกับอ้อยประจำอยู่แล้วตัดไป นี่แล้วอะทีนี้ที่เคยตัดกันไปอะเอวเขา30แต่สะโพกยังเท่าเดิมค่ะ แล้วทีนี้อ้อยจะมาสอนการขีดแต่ง pattern นะคะ ว่าเราควรจะ ขีดออกอย่างไรนะคะ เอวออก1 นิ้วครึ่งอ่ะเราควรจะปรับเกตอย่างไรนะคะก็เดี๋ยวในคลิปมีสอนนะคะก็เดี๋ยวอ้อยเลาะนี่ก่อนนะแล้วเดี๋ยวอ้อยไปเลาะ เดี๋ยวอ้อยไปเลาะนะคะ แล้วก็ไปรีดให้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวอ้อยจะมาสอนขีด pattern นี่แล้วก็สอนวางผ้าของตัวนี้นะคะ นี่ค่ะออยก็รีดเสร็จแล้วนะคะก็คือเลาะแล้วก็รีดเรียบร้อยแล้วนะแล้วชายก็ยังใช้อันเดิมค่ะเนี่ยเวลาเลาะออกมาแล้วผ้ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันเป็นดิ้นที่หดอ่ะตรงชายมันจะหดนิดๆนะคะอ่ะก็ไปตามสภาพเนาะทีนี้เราจะมาดูขั้นตอนของการขีดเอวกันนะคะว่าอย่างตัวนี้อย่างที่บอกกับ pattern ของเขาว่าเอว30ทีนี้เขาเอวเขาขยายขึ้นไงแต่สะโพกก็เท่าเดิม ก็เอวขยายขึ้นนิ้วครึ่งทีนี้เราก็จะดูว่าเราจะขีดตรงไหนดีเดี๋ยวเราจะมาดู pattern กันนะคะว่า pattern ตัวนี้อย่างที่บอกว่าเขาเอว30ทีนี้เอวเขาเพิ่มขึ้น1นิ้วครึ่ง เราก็จะมาดูว่าเอว1นิ้วครึ่งอ่ะเราจะขีดแต่งตรงไหนได้บ้างอย่างตรงเนี้ยเนี่ยตอนแรกนะเอวเขา30อ่ะตรงเนี้ยความที่เอวเขาขีดตรงเนี้ยมันเหลือเยอะอ้อยก็เลยปิดมันทิ้งไปเพราะฉะนั้นเราเปิดมันนะคะเปิดมันออกนะ วิธีการแก้แบบนี้ถ้าเราขยายอ่ะเราสามารถลดเกล็ดตรงเนี้ยอย่างเกล็ดใหญ่ตรงเนี้ย2 เซนครึ่งอาจจะลดให้เหลือ2 เซนก็ได้แล้วก็ขีดตรงเนี้ยออกค่ะเนี่ยตรงข้างนี่นะ ให้มันวัดแล้ว ให้มันได้32ครึ่งอ่ะเพราะเราทำขอบโค้งอ่ะตรงนี้เดี๋ยวอ้อยเปิดเก็บตรงนี้ก่อน เพราะว่าเราจะเปิดให้มันใหญ่ขึ้นนะคะเพราะว่า คือเอวเขานี่ขึ้นไง เอวใครนี่ขึ้นนะเปิดอ่ะเปิดเนี่ยขีดแต่งยังไงก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเอวเข้าเราก็เก็บมันเข้า โดยที่เนี่ยขยับอยู่ที่เกล็ดหรือไม่ก็ข้างตรงเนี้ยค่ะก็ใช้ได้เลยเราไม่ต้องทำใหม่ นอกจากว่าเขาผิดรูปร่างมากเอว 4-5 นิ้วอันนี้ต้องสร้างโครงสร้างใหม่ค่ะเพราะว่าสะโพกเขาก็ต้องเพิ่มขึ้นไง แต่นี่เหมือนเขาออกแต่พุงอ่ะ อ้อยจะมาดูก่อนนะคะว่าตรงนี้มันได้เท่าไหร่แล้วนะคะหลังจากที่เราเปิดตรงนี้แล้วนะ เพราะว่าอย่างที่บอกอะว่าเอวตัวนี้มัน30แล้วเราวัดอะมันต้องได้31ค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกมันเราทำขอบโค้งแต่ตัวนี้มันเราเพิ่มเอวเป็น31ครึ่งเพราะฉะนั้นเราต้องวัดตรงนี้ให้มันได้32ครึ่งนะคะ เราเช็คดูก่อนนะ พับเกล็ดอันเดียวเนี่ยค่ะ อีกอันไม่ต้องเอาเพราะว่ามันใช้เกล็ดอันเดียวนะคะเพียงแต่เราย้ายตำแหน่งเท่านั้นเอง วัดอะบนเส้นบน ได้7นิ้ว3กระเบียดเราก็ต่อ7นิ้ว3กระเบียดมาที่เส้นล่างของชิ้นนี้ ได้31ครึ่ง เพราะว่ามัน15นิ้วครึ่ง มันต้องได้16นิ้วครึ่งเพราะฉะนั้นมันขาด1นิ้วเพราะฉะนั้นเราขีดตรงนี้1กระเบียดค่ะขีดตรงนี้ออก1กระเบียดนะคะ พอรวมกัน4ชิ้นมันก็จะได้ เป็น1นิ้วค่ะ อย่าขีดออกนะ ไปแปะนะคะ ขีดออกไป ขีดออกไปค่ะ ขีดออกไป1กระเบียดนะคะเพราะมันขาดนิ้วหนึ่งอ่ะ เราก็ต้องออก1กระเบียดเพราะว่ามัน4ชิ้นมันรวมกันก็จะได้เท่า1นิ้วนะคะหลังจากนั้นเราก็ใช้ไม้บรรทัดโค้งมาค่ะ โค้งมาที่สะโพกตรงเดิมเลย โค้งมา เนี่ยค่ะวางแล้วก็มาที่หนึ่งนี่ก่อนที่เราจะตัดลองเช็คดูอีกทีนึงว่ามันถูกไหมมันต้องได้16 นิ้วครึ่งอ่ะครึ่งของเอวอ่ะเพราะว่านี่เราวัด2ส่วนไง เราวัดหน้าหลังแล้วอ่ะ วัดก่อนนะพับค่ะ วัด เส้นชิ้นหน้าก่อน วัดเส้นบน ได้8ได้8แล้วมาต่อเนี่ยตรงเส้นข้างนอกเนี่ยนะคะ ได้แล้วค่ะ ได้แล้ว16 นิ้ว1กระเบียดรวมกันก็จะได้เป็น3 2 ครึ่งนะคะเราก็จะได้เอวตัวนี้นะคะก็แก้แบบนี้นะคะ ทีนี้เวลาเราใช้เราก็แบบนี้เลยตัดออกไป นี่ก็เท่ากับว่าเราแปะแพทเทิร์นเนี่ยอันล่าสุดแล้วแบบนี้ ตรงนี้บางทีสกอตเทปมันชอบหลุดชอบแม็กมันแม็กติดเลย เพราะว่ามันจะได้ไม่หลุดไปไหนนะคะ ทีนี้เราก็จะมาวางกันค่ะ มาวางนะ วางตัดเลย หลังจากที่เราล้อแล้วนะไอ้ชายเนี่ยเราจะรีดมันก่อนหรือมารีดทีหลังก็ได้แต่เราต้องรีดก่อนที่เราไปเย็บก่อนที่เราจะไปเย็บแบบว่าเย็บตรงป้ายอ่ะเพราะไม่งั้นอ่ะเรามารื้อทีหลังมันจะยากค่ะนี่เราก็พับมันแล้วนะคะ พับมันแล้วนะเดี๋ยวไปเนาไปเนาไว้พอหลังจากที่เรากิ้งเสร็จแล้วเราก็ไปเนาชายมันติดไว้ เวลาเราพับเส้นป้ายอย่างเงี้ยมันจะได้เย็บไปเลยไงเพราะว่าเราไม่สามารถมาทำทีหลังได้ค่ะ ของชิ้นหน้านะแต่ชิ้นหลังก็ปกติค่ะ ทีนี้เราจะมาดูว่าผ้าถุงตัวนี้นะเพราะว่าเราดูว่าความยาวของมันอะโอ้โห เพราะผ้าถุงตัวนี้มันสั้นไงในขณะที่ pattern ของเขาเขาเป็นคนตัวสูงไง พอดีเลยอะเพราะฉะนั้นมันไม่ผ้าข้างบนเนี่ย มันไม่มีผ้าข้างบนให้เราทำขอบเลยเราต้องตัดตรงข้างเนี่ยออกมาทำขอบชิ้นหนึ่งค่ะแล้วอันเย็บกลับเราเอาผ้าอะไรก็ได้นะคะ เดี๋ยวอ้อยตัดทิ้งก่อนนะตัดก่อนหนึ่งข้างนะคะ เดี๋ยวเอาวางชิ้นหลังก่อนก็ได้แล้วก็เอาตรงโค้งๆดีกว่า เดี๋ยวอ้อยวางชิ้นหลังก่อนนะคะ ผ้ามีตำหนิ นี่ผ้ามีตำหนิ ตรงนี้เดี๋ยวเอาขอบเลยเนี่ยตรงเนี้ยเอาขอบเดี๋ยวเอาออกเท่าไหร่ดี เอาขอบ ออกสัก3 นิ้วนะคะ เอาไว้โค้งนะ3 นิ้วอ่ะ ตัดออกไปเลยเดี๋ยวเราไปรีดดัดแล้วหน่อย ตัดออกไปเลยเดี๋ยวเราไปรีดดัดเอาหน่อย นี่ค่ะเอาไว้เป็นขอบนะขอบอันโชว์ค่ะ อันเย็บกลับเราหาเศษผ้าอื่นเพราะว่าผ้ามันไม่พอ เพราะว่าเดี๋ยวป้ายน้อย นี่ค่ะเอาไว้ทำขอบนะคะตัดออกมาก่อนเลย หลังจากนั้นเราก็วางชิ้นหลังค่ะ วางชิ้นหลังชิ้นหลังก็คือทบนะคะเราก็วางไปเส้นชายอยู่นี่แล้วก็กิ้งไป ผ้ามันหดๆเนี่ยไม่ดีเลย ผ้ามันเป็นดิ้นแบบไม่ดีอ่ะ แต่ลายมันสวย ขยับมาหน่อยจะได้ไม่ต้องเปลือง ให้เหลือข้างประมาณนิ้วกว่าๆเนี่ยค่ะพอแล้วค่ะ นี่นะ เราก็กิ้งเลยเนี่ยวางสันทบให้ดีค่ะ วางสันทบให้ดีนะให้แนบเลยค่ะห้ามเกินและห้ามขาดนะจากนั้นเราก็ตัดออกมาค่ะ ตัดชิ้นหลังออกมานะคะ และเราก็กลิ้งมัน กลิ้งไปตามเส้นเนี่ยค่ะ ผ้ามันม้วนเนี่ย นี่กลิ้งไป ล็อกลายยากน่าดูเลยลายขวางทั้งตัวเลยเนี่ย ตรงนี้มันเนี่ยตรงนี้มันพับเข้ามาแล้วก็หงายมันออกแล้วก็กลิ้งมัน นี่มันจะได้ตรงนี้มันจะได้มาสุดชายค่ะหลังจากนั้นก็เหลือแต่เกล็ดนะคะ เกล็ดเราก็กลิ้งไปตามตำแหน่งที่เรากะไว้อะ ก็คือไม่คลิปนี้ไม่อธิบายนะเพราะว่าสอนสร้างเคยสอนแล้วค่ะ นี่จับได้แล้วค่ะชิ้นหลัง ทีนี้เราจะมาวางชิ้นหน้ากันว่ามันจะป้ายเหลือเท่าไหร่เนี่ย นี่นะที่เหลือป้ายเนี่ยค่ะปึ๊บโอ้โห นี่จ้า ติดป้ายนะคะ แล้วก็จะป้ายอยู่ที่ประมาณ เนี่ยวางอย่างนี้เลยวางทีเดียวเลยค่ะแล้วเราก็กิ้งพลิกแพทเทิร์นเอาตามที่อ้อยเคยสอนนะคะนี่ตัวนี้อ้อยเวลาทำเองก็อย่างที่บอกอะ10 นิ้วครึ่งได้10 นิ้วครึ่งนะคะแล้วก็วัดไป มามันอันนี้มองไม่ค่อยเห็น ไม้มันทิศมองไม่เห็นจะเอาอันนี้ก่อน10 นิ้วครึ่ง10 นิ้วครึ่งนะคะ เราก็ใช้เข็มหมุดกัดไว้ก่อน วัดจากสันทบเข้ามา10 นิ้วครึ่งค่ะ แล้วก็กัดเข็มหมุดไว้เป็นช่วงๆสัก 3-4 ตัวนะคะเพื่อเอาวางเส้นกลางนี่เองเราจะได้กิ้ง ง่ายๆนะคะนี่มันจะได้ไม่บิดไม่เบี้ยวนะวางสัก3 จุดค่ะ หัวกลางท้าย นี่ค่ะเราอยากรู้ว่า10 นิ้วครึ่งมันตกอยู่ตรงไหนเราก็ใช้เทคนิคนี้ค่ะวางเนี่ยอย่าสมมุติว่าเราไม่ได้ทำแพทเทิร์นเต็มไงเราก็วัดจากตรงไอ้ตรงที่ว่าเราจะป้ายเนี่ยวัดออกมาก่อนมันได้เท่าไหร่5 นิ้ว 1 กระเบียดแล้วก็วัดจากข้างๆเนี่ยจากสันทบนะ5 นิ้ว 1 กระเบียดแล้วก็เอาตรงนี้วาง แล้วเราก็วัดเข้าไปว่า10 นิ้วครึ่งอ่ะมันได้อยู่ประมาณไหน โอ้โหได้เก็บนี้พอดีเลยอะตรงป้ายพอดีเลยเนี่ยถือว่าน้อยนะแต่ก็พอได้อยู่ เอาตามไปตามนี่แหละเพราะผ้ามันแคบไง นี่นะคะวางไปค่ะเส้นชายนะ ได้แค่เส้นป้ายนี่เองทุกทีมันต้องเลยเก็บเข้าไปไง ถึงจะดีนะ ทีนี้ก็เอาตามนี้แหละ นี่ค่ะตัดเลย และเราก็กลิ้งค่ะ กลิ้งข้างไป ตรงนี้อย่างที่บอกอ่ะมันเราพับเข้ามาไงเอาหงายมันออก ปล่อยมันออกไปแล้วเราก็กลิ้งให้มัน สุดชายอ่ะ หลังจากนั้นเราก็กลิ้งค่ะ กลิ้งชิ้นข้างเลยนะคะกลิ้งเกล็ดเนี่ย กลิ้งเกล็ดสองเกล็ดนี่กลิ้งไปก่อนแล้วอย่างที่บอกเดี๋ยวเรามาเลือกเอา ว่าเราจะเอาเกล็ดไหนนะส่วนตรงเนี้ยผ้ามันมองดูมันเป็นแบบผ้าทึบๆไงเพราะฉะนั้นอ้อยจะกลิ้งคู่ไปเลยนะคะไม่หงายแพทเทิร์นนะ ไม่หงายคาร์บอนนะ กลิ้งอย่างเงี้ยค่ะเป็นช่วงๆไป แล้วเดี๋ยวมาขีดไอ้นี่เอา นี่เลยเป็นอ่ะเสร็จแล้วอย่างเงี้ยอ่ะทีนี้เราจะได้ไม่จบนะเราต้องมาคว่ำ pattern ค่ะอย่างที่บอกว่าตัวเนี้ยเราต้องดูว่ามันขวาทับซ้ายหรือซ้ายทับขวานะตัวเนี้ยเขาขวาทับซ้ายเพราะฉะนั้นด้านเนี้ยมันเป็นด้านขวา เพราะฉะนั้นด้านเนี้ยมันต้องเป็นด้านใหญ่ ด้านใหญ่นะเราก็จำไว้อ่ะตรงนี้ด้านขวานะเราต้องหงายมันขึ้นมา หงายด้านผิดขึ้นมา ตรงนี้ด้านขวาอ่ะ เราทำสัญลักษณ์ติ๊กไว้ก็ได้ด้านนี้คือด้านใหญ่ เพราะฉะนั้นเราก็มาวางกิ้ง นี่ไปเพราะเมื่อกี้เรากิ้งอ่ะเราไม่ได้กิ้งเส้นกลางไว้เรากิ้งไม่ได้ไง เราก็เอา pattern มาคว่ำโดยที่ให้เส้นข้างที่เรากิ้งเนี่ย เส้นข้างที่เรากิ้งเนี่ยให้มัน ตรงกันเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยติ๊กตรงกลางไว้ เนี่ยตรงริมกระดาษเนี่ยตรงกลางหน้าเนี่ย ติ๊กไว้ติ๊กไว้เพราะเราจะคว่ำ pattern หงายไปอย่างนี้ค่ะแล้วก็เอาที่ติ๊กอ่ะมาชนกับเส้นที่เราเนี่ยเส้นตรงกลางเนี่ยเราก็จะได้เป็นเส้นป้ายโดยที่เราไม่ต้องแยก pattern ให้มันยุ่งยากนะคะไม่ต้องสร้าง pattern เต็มและไม่ต้องแยกกระดาษให้มันยุ่งยากค่ะเนี่ยใช้การพลิก pattern อย่างเงี้ยง่ายกว่าไม่เกะกะด้วย เนี่ยอย่าลืมนะหลังจากที่เราติ๊กออกมาเราคว่ำมันเราหงายมันขึ้นมาแล้วก็เอาเส้นกลางเนี่ยมาชนกับที่เราติ๊กเนี่ย มันก็ได้มาเป็นเส้นนี้ค่ะเส้นป้าย ของฝั่งนี้นะ กิ้งไปค่ะ กิ้งเส้นเก็บนี่นะ กิ้งเป็นช่วงๆก็ได้ลองขีดแต่งเอา นี่จ้ะ แล้วก็กิ้งเส้นเอวอย่าลืม เมื่อได้แล้วเราก็นี่มันออกมา มันก็จะเป็นเส้นนี้ค่ะเดี๋ยวขีดแต่งให้ดูนะว่าเส้นของเราเส้นป้ายนะคะ นี่เป็นเส้นนี้ค่ะ เป็นเส้นนี้นะนี่แล้วตรงนี้เป็นเย็บล็อก นี่แล้วเกล็ดอะเกล็ดตรงเนี้ยที่เรากิ้งไว้สองเกล็ดอะเพราะว่าไอ้ฝั่งที่ว่าเป็นไม่ได้เป็นป้ายเนี่ยที่มันไม่ได้เป็นป้ายที่ชิ้นที่อยู่ข้างอะเราต้องใช้เกล็ดกลางอย่างที่อ้อยเคย สอนวิธีของอ้อยนะนี่เราก็ใช้เส้นนี้ค่ะ เส้นนี้เราไม่ใช้นะเพราะว่าเรากิ้งเนี่ยก็คือเดี๋ยวมันไปอยู่ฝั่งนู้นแทนอันเนี้ยเรากิ้งไว้คู่เองแล้วเรามาเลือกอย่างที่บอกเราใช้เกล็ดที่เป็นเส้นกลางและอันนี้อีกแถบหนึ่งที่มันเป็นแถบซ้ายอ่ะ ที่เราจะป้ายเกยมาน่ะเราก็ขีดมาเนี่ยที่เรากิ้งเนี่ย ที่เรากิ้งไอ้เส้นน้อยๆอ่ะที่เรากิ้งคู่ไปเมื่อกี้นะ ข้างนั้นเราไม่เอาไงเรามาเอาด้านนี้ไง มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่เลยนี่ตรงข้างก็จะเป็นอย่างนี้ขีดแต่งไป บางทีไอ้นี่ลูกกิ้งสี บางทีกิ้งคาร์บอนสีเหลืองอะเวลาเราไปรีดแล้วมันหายอยู่ดีอะเราก็ขีดชอล์กไปนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ ทีนี้เดี๋ยวอ้อยจะขีดลงไปข้างล่างนะเพราะว่าเวลาล็อกอ่ะอ้อยต้องขีดลงไปข้างล่างค่ะไอ้สำเร็จสำหรับที่มันล็อกแบบว่ายาวๆอย่างเงี้ยที่มันเป็นเส้นขวางทั้งตัวเงี้ย เดี๋ยวอ้อยขีดออกไปนะแล้วทีนี้เดี๋ยวจะกลับให้ดู ผมมองเห็นไหมเนี่ย มันไม่เป็นสีขาวอ่ะ เอาสีอะไรอ่ะ เอาสีแดงนี่สีแดงเลยนะไม่กิ้งไปมันเข้มๆหน่อยไงไม่เป็นไรผ้ามันนี่ เราก็กิ้งออกไปค่ะเวลาเราล็อกอ่ะมันจะจับง่ายนะ เรากิ้งด้านผิดแล้วเราก็ขีดไปด้านถูกอ่ะเวลาเราล็อกมันจะจับมันจะเห็นง่าย นี่ค่ะหลังจากนั้นเราก็จะได้อย่างที่บอกอ่ะด้านขวาทับซ้ายมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะเราก็จับมาเส้นที่อ้อยติ๊กไว้เนี่ยนะมันก็จะมาชนกับเส้นที่เราขีดไว้เส้นขวานี่ค่ะ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะนี่เขาเรียกขวาทับซ้ายมันก็จะได้เป็นประมาณนี้ค่ะก็จะได้ป้ายแบบนี้นะคะ ทีนี้ก็อย่างที่บอกว่า ไอชิ้นชายเนี่ยอย่างที่บอกก่อนที่เราจะเย็บป้ายติดเนี่ยคือตรงนี้เราเย็บล็อก10 นิ้วใช่ไหมตรงนี้เราก็เย็บล็อกไว้แต่ล็อกเป็นช่วงๆเพื่อให้รีดให้เรียบ พอเราเสร็จงานแล้วเราถึงมาเลาะออกเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าไงว่าชายตรงเนี้ยเราต้องไป เนาติดให้เรียบร้อยไปเนาสอยมันให้เรียบร้อยค่ะไม่ใช่สอยนะหมายถึงเนาอ่ะเนาให้เรียบร้อยอ่ะ แล้วหลังจากนั้นอ่ะเราถึงจะเย็บแบบติดนี้ไปเลยแล้วเวลาเสร็จงานแล้วเราถึงมาเปิดมันออกแล้วหลังจากนั้นเราถึงมาสอยชายคือตรงนี้มันถึงจะเปิดสอยได้ไง เพราะฉะนั้นเราถึงบอกว่าต้องรีดชายให้เรียบร้อยก่อนนะคะก่อนที่จะเย็บตรงป้ายเนี่ยนะ เดี๋ยวอ้อยไปเย็บนะคะก็คือคงเท่านี้เนาะเพราะว่าการอ้อยเคยลงหลายคลิปแล้วค่ะการเย็บผ้าถุงแบบนี้นะแต่นี้จะมาบอกวิธีการ วางงานใหม่อ่ะแล้วก็ปรับแพทเทิร์นค่ะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ